ก่อน2,000เนาะ
โดย
เงินบาท2,000แล้วก็เงินกีบ
โดยขอบใจเด้อ
5-6 แสนซาวเนาะ
โดย ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
ให้อ้ายใส่น้ำมัน
บ่เป็นหยังเพิ่นเอื้อยเพิ่นให้บุญแล้ว
แต่น้องอยาก
บ่มักบ่ถามนะ มักบ่ผู้บ่าว
มักเขามีเขามักเอาลงมัก
มักบ่
มักผู้เดียว
มักผู้เดียว <laughs> บ่แม่นเงินลุงดอกเงินแม่ทวัดรัฐเด้อ แม่ทวัดรัฐเพิ่นฝากมาให้ หาเหลือเงิน100,000เอาไว้ ฮะ เหลือซื้อไข่ซื้อนมมา
ขอบใจนะ ขอบใจเด้ออ่ะขอบใจขอบใจ เออขอบใจเด้อลุงบุญ
เว้านำแน่เว้านำ
ว้าวว้าว ว้าวขอบใจกี่ไปว้าวไปปากนี่นะ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อกี่ไปอ้าว ขอบใจลุงนะ ขอบใจไหม
ขอบใจ
แม่ขอบใจนะปากเบา
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพเปิดคลิปออกมายามค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย บางคนก็หิวไข่หิว ข้าวต้มขนมเนาะ ไปให้ทาง น้องซาร่าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สิแวะทางน้อง ฮอนด้านำพี่น้องเอ้ย อ่ะก็มีทาง เอื้อย ใจดีเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศให้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ให้ทางบ่าวบุญสาละวันเนาะ มาเป็นสะพานบุญให้ ไปมอบเงินให้กับน้องฮอนด้า เนาะเอื้อยเก่าเอื้อยเดิม เอื้อยใจบุญที่เคยซอยทางน้องฮอนด้าเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อึบอึบแล้วก็สิไปแวะเอาไข่ กับขนมไปให้น้องสลานำเลย อึบ ดูพี่น้องเพิ่นอยู่อยู่บ่พี่น้องเอ้ย อยู่จั่งใดเนาะ อึบอึบอึบ อยู่อยู่บ่ฮอนด้าอยู่อยู่บ่ฮอนด้าเอ้ยฮอนด้าฮอนด้าอยู่บ่ ฮะ ชาวฮอนด้าอยู่บ่น้อฮอนด้าอยู่เสลอเด้ อยู่เฮือนบ่ชาวฮอนด้าน้อ สาวแซ่ก็อยู่บ่สาวแซ่ เอาพี่สาวแซ่เอ้ย สลาเด้ สลานอนบ่ เออ โดย สบายดีสบายดี อ้ายว่าจะมาหาลายมือแหละ
โดย
เนาะบ่มีเวลา
โดย โดยบ่เป็นหยัง
โทรหาก็บ่ได้
เพราะว่าอันนั้นน้องใช้เฟซตัวใหม่เลยเด้เฟซตัวนั้นมันใช้บ่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มันเพแล้ว
เออ
ได้แต่มือตุ้นชมอาแม่ง
เออ <laughs> บ่ใช่ส่งเขาบ่ได้เด้
เอา ไอ้ดูคนเอาไอ้ดูอันไหนก็ดูเก้ามือ
เอาพี่น้อยเนาะ เอาไข่มาให้ทางน้องเพิ่นก่อน
ถอยไอ้นี่คนเอาไม่ต้องเพลือมาโยงนั่นลัดเนี่ยปะ
เอาขนมตัวนี้ไปให้น้องสลาสองแตะไข่สองแตะ
แต่ไอ้หนูคนเอาแต่ตนาไง
ให้น้องฮอนด้าแตะหนึ่ง
เอาเยี่ยมไอ้นี่หนูเกาอันเฮา
เอาขนมให้เพิ่นเอาเอาขนมให้เพิ่นเอา
อันน่ะ นะ อีเยี่ยมหนึ่ง ไหนล่ะ รังอ่ะแม่ง
เพิ่นให้แล้วพี่น้อง
ชอบคนอ้าว
แช่แช่ อาแช่เอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย หัวหามา
ชอบคนอ้าวขนาดที่นะ
น้องฮอนด้าเอาไข่ออกในแตะหนึ่งไข่ของเจ้าแตะหนึ่งของน้องแช่สองแตะ
โดย
ชิวฝาก เจ้าไปแล้ว โอเค ตอนนี้ไปให้น้อง
ลูกทนายโท
ฮอนด้า น้องแชร์เป็นไดเศร้าแล้วบ่ลูกสาว
โดยเช้าแล้วเพราะว่าทาอันนั้นยาเด้
เศร้าเรียบร้อยแล้ว
โดย
<laughs>
มาช่วยหนึ่งบ่
นี่แหละเศร้าแล้วก็ได้เนาะ
โดย
เอื้อยมันโทรหาอยู่บ่พี่มันโทรหาอยู่บ่
บ่มีแต่ทักเสียง เพิ่นค่าเวียกหลาย
<laughs>
เพิ่นเดินไปเลย
เพิ่นไปให้ไปชวนบ่ซะเดี๋ยวนี้
บ่ มื้อนั้นผัวไปปลูกกล้วยแล้วก็เอาลูก เพิ่นไปปลูกตลอดจนรถจักรมันสิเพแล้วนั้น เพราะว่าแก่เครื่องหนักแม่น
ไปให้เนาะ
ให้เพิ่นปลูกกล้วยแล้วก่อนแล้วก็ปลูกข้าวอีก เปลี่ยนกันแบบนั้น
<laughs> ได้หยังกินแลงมื้อนี้
บ่มีอาหาร
บ่มีอาหาร
โดย
อ๋อ
น้องไปหาหน่อไม้แต่เช้าแต่ว่าวินหัวหน้ามืด เพราะว่าน้องไปผ่านแถวเขาอันนั้นเด้เขาฉีดยาเด้ ผ่านแถวนั้นแล้วก็วินหัวหน้ามืดก็เลยว่าเมื่อบ่ได้หน่อไม้จักอัน
โอ้ยเนาะ เอาพี่เพิ่นฝากเงินมาให้เด้อ
โดย
เพิ่นบอกเจ้าแล้วเนาะ
โดย
เอาเงินบาทก่อน 2,000 เนาะ
โดย
เงินบาท 2,000 แล้วก็เงินกีบ
โดยขอบใจเด้อ
620,000เนาะ
โดย ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
ให้อ้ายใส่น้ำมัน
บ่เป็นหยังเพิ่นเอื้อยเพิ่นให้บุญแล้ว
แต่น้องอยากให้
บ่เป็นหยังเก็บไว้โลดบุญมีแล้วขอบใจหลาย
โดย ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง มีแต่เงินกับประหยัดใช้หั้นแหล้วเนาะ
โดย
ใส่ซอยอย่างเป็นประหยัด
โดย
เนาะ ยามเราได้งานเราก็บ่ใช้เปลือง
โดย
คิดเห็นตามยามเราบ่มีเนาะ
โดย
<laughs> เออ อืม ใครอยู่ดอกมาเรานี่ลูกสาวก็เศร้าแล้วเนาะ
โดย
อืมๆๆโอ้ย เอาดีใจนำหลายๆเด้อ
โดย
มีแต่เอาฝากขอบใจทางเอื้อยเพิ่นแหน่เนาะ
โดย
อ่า
ขอบมกขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยน้องตลอดเด้อขอให้เอื้อยเพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
อืม
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
โดย <laughs>
<coughs> อายุมั่นขวัญยืน ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขทางกายสบายทางใจเด้อสาธุ
โดย สาธุเนาะ <laughs> เดี๋ยวบุญไปหาเฮือนน้องสลาก่อนบัดนี้เด้อ
โดย โดย
อ่าๆๆไปซะขอบใจหลายๆเนาะ
โดย
ดูแลสุขภาพดูแลครอบครัวเนาะ
โดยขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ
เออบ่เป็นหยังยินดียินดีเนาะ ไปเอาทอดไข่ทอด
โดย
ให้ลูกกินก่อนเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> โดย จ้าๆๆแซ่เมื่อพี่น้องเอ้ย หาน้องสละ โอ้ จักเดือนแล้วลูกนะ เดือนหนึ่งแล้ว สบายดี อ่าขึ้นกล้วยแล้วล่ะบ่ อ่า หาน้องสละก่อน เฮินบ่สละนี่โอ้ อาบน้ำแล้ว สละอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย สละอาบน้ำบ่สละ ว้าว สละอาบน้ำอยู่นั่นผมพี่น้องเอ้ย สบายดีไอ้เบียน สบายดี เฮ็ดหยังอยู่คืองามแท้นี่
งาม
ฮะ ฮะ มีผู้บ่าวแล้วบ่คืองามแท้
งามจะได้ผู้บ่าว
ได้ผู้บ่าวบ่เอาบ่สิหาให้ เอาผู้บ่าวลาวเทิงกับลาวลุ่ม ฮะ
เราหลุมเราไทยเข้าไปแล้วมั้ง
มีสิหาให้เอาบ่ เอาบ่
จะล้างหมู
ฮะ เอาบ่ ว้าวบ่ บ่มักบ่ บ่มักบ่ถามนะ มักบ่ผู้บ่าว
มีเขามักไหมโอ้ยบ่มัก
มักบ่
มักผู้เดียว
มักผู้เดียว <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้สลากอาบน้ำอยู่เอ้าเอ้า
ดูดู
เอ้าเออ เออ เออ
ตอนเที่ยงเนี่ยว่าใจมันบัด ตอนแรกกันแบบนี้ฮะว่ามัน
เออเออ เออโอ้ย ปลาลุงเห็นแล้วเอ้ย ปลาลุงเห็นแล้วเอ้ย ปลาลุงเห็นแล้วเอ้ย
อันแบบนั่งกันไหน บ้านนั่นเหมือนไม่เจ้า
อาบน้ำตอนสลาคนก็ได้
เอากระเบียนวัดที่แบบไป
<laughs>
คนเดือดแน่นะบักคนละจูน่ะ เบะแบะแบะแบะฉลาดแล้วไอ้
ใส่ส่งใส่ส่ง เออ ใส่เสื้อใส่เสื้อ ใส่เสื้อใส่เสื้อ ใส่เสื้องามงามงามกินขนมเด้อนี่ กินบ่
โอ้ย
ฮะ กินบ่ เอา เอ้ยนี่ไข่นะเอากินบ่ไข่
สบายดีนะ
สบายดีปลาลุงก่อน
สบายดีบ่ไอ้บุญกี่บ่ลุงบุญกี่ บ่ใช่
เจ็บบ่ เจ็บ หือ หาขนมแนว กินบ่
กินแล้วบ่
ฮะ
กินแล้วค่ะบ่
กินข้าวยัง
ก็กินมามีหันกินได้ไม่ได้กินต้มไข่นี่แหละกันจ้ะ
ต้มไข่ หืนเนี่ย
ไม่ได้ประหารนะหมาย
ไปไปน้ำลุงไป น้ำลุงนะน้ำลุงนะ น้ำลุงไป คือว่าไปหาหน่อไม้นะ
ประหาร
คือว่าไปนั่งอยู่ปะ
หน่อไม้หมด
มันไม่ได้เอา ยังไม่เอา
ยังไม่อ้อบ่
เขาจะยิงเลย
ยิงกันยังสำแรงเนี่ย
กินแล้วกินจำแก้ว ตำเอาเป็ด อยากได้โทรศัพท์
ได้โทรศัพท์บ่บ่ให้เล่น บ่
แต่กายแต่กาย
บ่ ไผสิเล่นโทรศัพท์เล็กน้อย
คือเขาโทรแม่มันน่ะมันยาก
อืม
ไปไกลไปไกลไป
บ่บ่ให้บ่ให้เอา
นี่แล้วนะไอ้ได้โทรศัพท์เลย
เฮ้ยบ่ให้บ่ให้ไปบ่ให้
อืม
กันแล้วนะไอ้ได้โทรศัพท์เลย
อืม แล้วแล้วบ่ซักให้
ยัง
ห่านยังบ่แล้วอยู่
ยังกระเทินเดือนนี้อันนั้นดับ
นั่นน่ะจากไกนะ
อืม หืม
เจ้า ขึ้นเฮือน
ขึ้นเฮือน
อยากได้โทรศัพท์
บ่ให้ขึ้น บ่ให้คืนบ่ขึ้นนะ บ่เล่นนะโทรศัพท์นะ
เจ้าจะละแกอีแล้วนะไอ้โทรศัพท์เลย
อืม
แกอุกหายเลยลูก
อืม
แล้วนะไอ้ ไอ้แกว่าแกว่าไอ้
อืม เอาโทรศัพท์ลูกนะเอาบ่ เอาโทรศัพท์ลูกนี่ หานี่ เอา
ได้แต่เก่า
เอา
เอาแต่ใจ อืม เอาแต่ใจไป
อะไร
ตีเนาะ
ฮะ
อืม
เอ้ยล่ะ สับไปลุงบุญเอาโทรศัพท์เจ้า
อาม่าพี่ให้วินเนอร์เนี่ยอาม่า
เดี๋ยวไป
อาม่า อาม่าโทรศัพท์สิไปให้วินเนอร์ ให้บ่ หืม อยู่ใช้โทรศัพท์บุญลุงบุญเสียเปล่าให้ บุญเสียเมื่ออาม่า
นี่โทรศัพท์
ฮะ ไถ
ยาวนี่โทรศัพท์
ไถ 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 อืม นี่โทรศัพท์ <laughs>
อยากลุนบุญ อยากลุงบุญนี่โทรศัพท์
อืม อืม
นี่มะเขือมันแตกหมด
เอ้ยล่ะ
อืม
ดื้อ
กินมะเขือบ่
มันไม่ได้กิน มันดิ้น
อืม
ฮะ โทรศัพท์ไหม
อยู่ใช้ มาให้ลุง ให้ลุง ให้ลุง
อย่าเอ้ยขมังเอ้ยเนี่ยอย่าเอ้ย
อย่าเอ้ย เข้ามาแล้ว ทำไมไป เจ้าดื้อบ่ดื้อเขาจับได้
ลงอะไร หัวอะไรอ่ะ
นี่ เอาว่าโทรศัพท์บ่ให้ เนี่ย
อยากได้โทรศัพท์
บ่ให้เอา บ่เล่นไผสิเล่นโทรศัพท์ เห็นบ่ บ่ให้ บ่ให้
เอ้ย
<laughs>
โอ้
อืม
เบิดสิบุก
เบิ้งยิกตั้งก่อน เบิ้ง <laughs> พระจิงงอแงพระจิขัดนะนี่เนาะ พะลุงบ่มักได้พะลุงไห้ได้พะลุงมาพะลุงมาแพงนะ
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงอ่ะสบายดีปะลุงแหวะ
ใช้มือดูก่อนสบายดีก่อน
สบายดีปะลุงแหวะ
สบายดีก่อนจะเอา
สบายดีสบายดี
สบายดีก่อน
สบายดีปะลุงแหวะอาโทรศัพท์
สบายดีก่อน สบายดีก่อน
สบายดี สบายดีกะ
ขอบใจปะลุงก่อน
สบายดีอ่ะ
สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีสบายด
สบายดีก่อน
ี อ่ะสบายดี อ่ะทุจ้าทุจ้า
บ่ให้บ่ต้องให้เรา ถ้าเราบ่เฮ็ดบ่ต้องให้เราเด้อ
โอ้ โหบ่ได้ให้แถวบ่ได้สบายดีปะลุง
อืม บ่ให้เด้อ ต้องสบายดีก่อนจังให้ สบายดีก่อน
สบายดีสบายดี
สบายดีก่อน
สบายดีสิล่ะ
สบายดี <laughs> สบายดีก่อน
อ้าวเครืออ้าว
อืม
อ้าวเครืออ้าว
อืม
อ้าว
คักบาทนี่
บ่บุญอุ้ม
มาอุ้มมา
อุ้มมือเลย
มา มาเมื่อหาไปเหนื่อยมา
เออ
ขึ้นได้พี่น้องเราขั้นแขว หาจากไข่ครับขนมไข่ซองแพ็คเด้อ ลุง ซื้อมาฝาก เนาะ ผมเป็นเงินลุงดอกเงินแม่ทวัดรัตเด้อ แม่ทวัดรัตเพิ่นฝากมาให้ หาเรื่องเงิน100,000เอาไว้ ฮะ เหลือซื้อไข่ซื้อนมอ่ะ
อ่ะขอบใจล่ะ ขอบใจเด้ออ่ะขอบใจขอบใจ เออขอบใจเด้อลุงบุญ
อืม ว่าวน้ำแน่ว่าวน้ำ
อ่ะว้าวว้าวว้าวขอบใจกี่ไปว้าวไปปากนี่
ขอบใจ อืม
ขอบใจเด้อกี่ไปอ้าว ขอบใจลุง ขอบใจไหม
ตู้ขอบใจเมื่ออบ
แม่ขอบใจนะปากเบา
อืม <laughs>
ขอบใจนะ ขอบใจนะ ใจขอบใจ
เมื่อก็อบปากไง
อ่ะขอบใจขอบใจเด้อลุงบุญ เอาแม่
เฮ้ยมาทำเราไง
ปากนี่ปากนี่ปาก
อืม <laughs> บ่ให้นบซื่อๆเว้าน้ำนี่ปากนี่ขอบใจเด้อ นี่ฟังขอบใจเด้อลุงบุญ
อ่ะขอบใจนะ
ขอบใจเด้อ
ปากนี่ปาก
ไม่ได้ปากเลย
อืม เว้าบ่เป็นบ่
แม่อำไหม
เว้าเป็นอยู่นะบ่อยากเว้า
เลยว่า
ขึ้นเด้อเอาจะเอา
อ่ะขอบใจขอบใจนะขอบใจขอบใจ อ่ะขอบใจขอบใจเด้อลุงบุญ ไม่ได้ปากเลยฉลาด
มาลุงบุญหอมเนี่ย บุญหอมเนี่ย
<laughs>
หยุดเด้อ อืม จูนยังอีกบ่ให้จูน บ่
เฮือน
บ่ให้ขึ้น
อยากได้โทรศัพท์
ดื้อบ่
เอ้า
ดื้อบ่
เอ้า ลุงบุญให้เอ้าบ่ได้สบายดี
ดื้อบ่ ดื้อบ่ ห่วย
เอ้า
ดื้อบ่
สบายดี
บ่ดื้อเด้อ ลุงตีได้ดื้อเด้อ
สบายดีไหม สบายดีไหม
เครียดแล้วพี่น้อง ยุงจับคางแม่นะเอ้าตีแม่แน่ นี่ยุงนี่ยุงนี่
เยอะอยู่กัน
เอ้า
เอานั่นปอก
เอ้า เฮ้ยเนาะ หาสบายดีป้าลุงแน่ขอบใจแม่ทวรัตน์นี่เด้อ
เด้อขอบใจ
ขอบใจเด้อแม่ทวรัตน์เด้อ
ขอบใจเด้อแม่ทุรัต
เพิ่นก็ย้าน
ค่าอาไข่ไก่ กับเงิน <laughs> อันแม่อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง
โดย โดย
<laughs> สาธุ
สาธุ ตื้อเด้อลูกตีเด้อ ขอบใจแม่
ขอบใจนะขอบใจ
ขอบใจกับลุงตีแล้วนี่
ขอบใจลุงขอบใจ ขอบใจขอบใจนะ ขอบใจขอบใจเด้อลุงเห็นไหม ขอบใจนะ
คิวยุงแล้วไม่ได้ นี่ หอมคนแล้วอ่ะบ๊ายบาย ขึ้นเลย ไปลุกไปทางอื่นก่อนไป
เด้อ
เมื่อก่อนบัดนี้เด้อ
โดยไป
กินข้าว
ช่างคนมาว่าน้ำแหละ
สบายเด้อ
เพิ่นกินข้าวเหรอ กินข้าว
กินข้าวก็ยังอะยะ
บ่มีหยังกิน
โอ้ยังกินกับบักแซ่บแล้ว
<laughs> ไปหาหน่อไม้
แซ่
มีนั่งกินได้
โอ้ยไปหาแล้วได้ยบหนึ่ง
ให้น้องเอ็มได้ไปหาเอ็มหาเป็นบ่หน่อย พอน้องเอ็ม
นี่นางแอมนี่ก็ขี้ขาด
ไปเยี่ยงขี้ข้านเด้อน้องเอ็มเด้อ
น้องแอมก็ขี้ขาด
ขี้ข้านก็บ่ได้กินแล้ว
นะ
ไปเด้ออายะเมื่อก่อนซะ
โดย
เลย
บ๊ายบายสบายดีอายะ
บ๊ายบาย
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
ไปก่อนคนบ่เล่นน้ำแหละบ่เอาน้ำ
คุย
ขี้คุย
มาตลอดก็คือคุย
คน ขี้คุย
ไปเชิญ
ไปซะพี่น้องกันเนาะมาเยี่ยมมายามน้องซาร่าพี่น้องกันแล้วก็มา มอบเงินให้กับน้องฮอนด้าเนาะ ขอบคุณขอบใจเด้อทางเอื้อยใจดีเอื้อยอยู่ทางต่างประเทศเนาะขอบคุณทางแม่ทวรัตน์เด้อเนาะที่ให้ทางบุญเป็นสะพานบุญให้เนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพ
สบายดีบ่ได้สบายดี
ร่างกายแข็งแรงเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงมันยืนมันยืนเนาะไปใช้มาใช้ให้ตลอดปลอดภัยเบิดสุขุสุขคนพี่น้องกันเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องเสียงเพลงก็มาระบาดเนี่ยไปสบายดีเด้อ
ไปนำ